สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับ ช่องเฮียอยากเล่านะครับ วันนี้ พามาดู คานคอดินนะครับสำหรับรั้วสำเร็จรูปนะครับ นี่นะครับเราได้ทำการแกะแบบเสร็จแล้วนะครับ คานที่ออกมานะครับ จะมีขนาดของคานนะครับ ความกว้างของคานนะครับ25 เซนนะครับ แล้วก็สูง 40 เซน นี่นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ วันนี้เราแกะแบบเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยว หลังจากนี้นะครับ เราจะเอา แผ่นสำเร็จนะครับ นี่นะครับ แผ่นสำเร็จอยู่ด้านนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาแผ่นสำเร็จ เสียบใส่แต่ละช่องนะครับ นี่ครับ วันนี้เราพามาดูความคืบหน้านะครับ ของการทำรั้วสำเร็จรูปนะครับ นี่นะครับ รั้วนะครับรั้วของเราจะมีความสูงนะครับ150 เซนนะครับ เป็นความสูงที่พอดีนะครับ ถ้าสูงกว่านี้ก็ จะทำให้บ้านเราดูทึบนะครับ นี่นะครับ ข้างหลังเราก็แกะเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น คานทับหลังนะครับสำหรับรั้วสำเร็จนะครับ คานทับหลังตัวนี้จะสั้นกว่าแผ่นนะครับ เพราะว่าเวลาเราประกอบนี่ ไอตัวคานนะครับ ตัวคานจะอยู่ช่องกลางระหว่างเสานะครับ นี่นะครับ จะอยู่ช่องกลางระหว่างเสา แต่ว่า เวลาเรา ทำจริงนะครับ อันนี้เป็นสำหรับโครงการเรานะครับ เราจะไม่ได้เอาไว้ระหว่างเสานะครับ เราจะเทิร์นหัวต่อกันให้เสมอไปทุกช่องเลยนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ นี่ครับ หลังจากที่เราแกะแบบแล้วนะครับ ก็จะออกมาในรูปแบบนี้นะครับ นี่ครับ เราจะเหลือเหล็กเอาไว้นะครับ เราจะเหลือเหล็กเอาไว้เพื่อทำการต่อคานนะครับ ต่อคานไปยังหลัง ที่2หลังที่3จนถึงหลังสุดท้ายเลยนะครับ หลังจากที่เราทำการแกะแบบเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ ใส่แผ่นนะครับ นี่ครับแผ่นเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มใส่แผ่นกันแล้วนะครับ พอหลังจากใส่แผ่นเสร็จเราก็จะทำการจับเสียมนะครับ จับเสียมคานแล้วก็ฉาบนะครับ เพื่อให้ มีความสวยงามนะครับ คานที่เราทำนี้จะมี ความแข็งแรงนะครับ แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องความทนทานนะครับ มีขนาดใหญ่เท่ากับคานของบ้านเลยนะครับ คานรั้วกับคานบ้านมีขนาดเท่ากันนะครับ ดูครับ 25 คูณ 40 เซนนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวถ้าหากว่ามีความคืบหน้ายังไงนะครับ เดี๋ยวจะมา ถ่ายทำให้ชมอีก ครั้งหนึ่งนะครับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 6 แล้วนะครับ เดี๋ยว ถ้ามีความคืบหน้ายังไง เดี๋ยวจะมาถ่ายทำให้ชมอีกครั้งหนึ่ง นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
บัตรตรงนี้เอาตรงนี้ก่อนเรา ไปถึงไม่ได้อยู่ไม่ดอกอ่ะ